อันนี้เป็นเครื่องที่2ที่ลูกค้าจะมารับ เองเหมือนกันครับ เราจะมารีเช็คเครื่องให้ดู ความเรียบร้อยโดยรอบอะคริลิกหน้าหลัง สายยางหนา2ด้านครับยางรองขาตู้ครบสายกาวครบ ตัวยางกันน้ำเพิ่มให้ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบไฟบ้านและแบตเตอรี่ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลงเป็นสาย outdoor อย่างหนาครับ แบตเตอรี่มีสายจัมป์แบตให้ครับ โอเคมาดูการทำงานกัน เข้ามาทางขวามือ 220 โวลต์เป็นระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีขาว mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ มี mark ไว้ให้ มาดู ใบพัดกวนนิ่งเรียบครับ เข้ามาทางซ้ายมือ 12 โวลต์คือระบบแบตเตอรี่ ทำงานแล้ว โอเค มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊สกัน แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิด 100% ช่องอากาศเปิดสุด ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นครับ มาร์คไฟความแรงไฟที่เหมาะสม ไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ครับ โอเค